สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะกบมากินข้าวนอกบ้านนะครับ วันนี้มาที่ครัวคุณย่านะครับ ครัวคุณย่าตั้งอยู่บริเวณ ใกล้กับทุ่งภูเขาทองนะครับ ก่อนถึงทุ่งภูเขาทองนิดนึงนะครับ ที่นี่ก็จะมีอาหารตามสั่งนะครับ ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยว กาแฟสดนะครับ มาสามารถมาจอดรถด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ ก่อนถึงทางเข้าภูเขาทองนะครับ เลยแยกประตูชัยมานิดนึงนะครับ ก็จะมีซุ้มอาหารนั่งกินข้าวกินอาหารตามสบายเลยนะครับ พร้อมกับวิวสวยงามนะครับ ด้านหน้าผมก็มีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็ใครว่างๆก็แวะมาได้นะครับ ครัวคุณย่านะครับทุ่งภูเขาทองนะครับ โอเคนะครับ ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ สำหรับรายการอาหารนะครับ ก็จะมีอาหารตามสั่งข้าวขาหมูส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวนะครับหอยทอด เป็ดย่างนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ โอเคนะครับ แวะมาได้นะครับครัวคุณย่านะครับทุ่งภูเขาทองครับ สำหรับบริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะทำเป็น ซุ้มกลางน้ำนะครับ ก็จะมีจุดถ่ายรูปให้เราหลายจุดอยู่นะครับ หรือจะมานั่งทานข้าวบริเวณด้านริมบ่อน้ำนี่ได้นะครับ แวะมาได้นะครับ ครัวคุณย่านะครับ ในจังหวัดอยุธยานะครับ อยู่ใกล้กับทุ่งภูเขาทองนะครับ เชิญมาได้นะครับ โอเคฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ